พี่น้องเวลาคนไข้จาม ล่ามชาติอื่นถามว่าเจ้าแปลกันจั่งใด หมอฝรั่งบ่เป็นใบ้ไผๆก็ตอบว่า bless you เอ้าที่นี่หมู่เจ้าจะว่าจั่งใด ล่ามไทยบอกว่า อนิจจังวัฏสังขารา ข้อยผู้บ่ฮู้ภาษาได้แต่หลับตาแล้วก็ถามล่ามว่า มันแปลว่าอิหยัง ปกติถ้าคนจามเสียงดัง มันเป็นตาซังเป็นเรื่องธรรมดา แต่เฮาบ่ต้องสะเดิดหา ไปว่าไปด่ากะเจ้าดอกเตอร์อ้าย แค่เว้าค่อยๆ แล้วตอบว่าขอให้เทวดาท่านคุ้มครอง พวกผองกะเจ้าได้ยิน กะเจ้าก็มีความสุขแล้ว หรือถ้าอยากให้กะเจ้ารู้สึกดี เฮาก็บอกบารมีของเจ้าถึง ขอให้คุณพระคุณเจ้าเพิ่นคุ้มครอง อยู่ดีมีแฮงกับเพิ่นผองตลอดไป นั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เจ้าก็ อ่า คุยกันเนาะตามภาษานายแปลภาษา พอดีพระนายแปลภาษาภาษาอื่นก็เจ้าถามบอกว่า เอ๊ะ คำว่า bless you เวลาฝรั่ง อ่า อ่า เวลาคนจามเนาะ แบบฮัดชิวฮัดชิวขึ้นมาจั่งซี้ ฝรั่งก็เจ้าก็จะตอบว่า bless you ก็เจ้าก็เลยถามว่าภาษาเฮาน่ะ อย่างภาษาเวียด ภาษาพม่า ภาษาเขมร เอ่อ ภาษาอิหยัง ภาษาไทยจั่งซี้ ก็เจ้าเว้าว่าจั่งใด ก็เจ้าก็เลยมาถามกัน เพราะว่าบางคนหรือว่าวัฒนธรรมของบ้านเฮาก็ ก็จะบอกว่า จั่ง จั่งที่ข้อยใหญ่มาน่ะ ก็เจ้าก็จะบอกว่า โอ้ย อันมีคนนินทาหรือว่ามีคนคิดฮอด แต่ว่าของฝรั่งก็เจ้าก็จะบอกว่า bless you ก็คือว่าให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง แต่ว่าคันเวลาเฮาแปลตรงๆจั่งซั้น มันบ่เข้ากับวัฒนธรรม อ่า แต่ที่นี่ล่ามผู้อื่นชาติอื่นก็เจ้าก็เลยมาถามกันเองว่า ภาษาเจ้า เจ้าจะตอบว่าจั่งใด เพราะว่าบางทีเฮาก็บ่ฮู้ แบบบ่แน่ใจเนาะ แต่ว่าคันผู้ใด คนไข้ที่เพิ่นอยู่อเมริกามาหลายปีแล้วเพิ่นก็จะฮู้อยู่ละว่า bless you มันก็จะเป็นคำที่หมอหรือว่าคนทุกคนตอบกลับเวลาคนจามขึ้นมาเนาะ เอาพอดีเอาเปลี่ยนเรื่องเว้า เอ่อ เดือนนี้มันก็จะเป็นเดือนที่ก็เจ้า เอ่อ รณรงค์ให้คนรู้จักกับพยาธิหนึ่งที่เอิ้นว่า Alzheimer Alzheimer นี่ก็จะเป็นพยาธิสมองเสื่อมชนิดหนึ่งเด้ที่มันมีผลกระทบต่อความทรงจำของคนเฮากับความคิดพฤติกรรมแล้วก็ความสามารถในการเฮ็ดกิจวัตรประจำวันก็ถือว่าเป็นพยาธิหรือว่าโรคที่เกิดขึ้นหลายเด้อพี่น้องตามสถิตินี่ก็จะ เอ่อ เอ่อ บอกว่า สองในสาม คน เอ่อ อยู่ในอเมริกานี่ก็จะเป็น อ่า ถ้าหากว่าเบิ่งผลทั่วโลกเนาะจากไอ้ ไอ้ ไอ้ของ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกก็จะบอกว่าคนทั่วโลกหลายกว่า ห้าสิบห้า ล้านคนเด้อเป็น Alzheimer Alzheimer มันก็จะเป็น พยาธิสมองคือสมองเสื่อมเซลล์สมองมันตายนั่นล่ะพี่น้อง แล้วเราจะฮู้ได้จั่งใดล่ะ ว่าเราเป็น Alzheimer ในอนาคต มันก็คงจะตอบยากเนาะ แห่งแต่ว่า อ่า ธรรมดา อันนี้ก็เป็นความรู้ทั่วไปเนอะสำหรับคนที่เพิ่นสนใจเรื่องสมองว่ามันเฮ็ดจั่งใด อ่า สมองมันก็ปกตินะมันก็จะมีหม้องส่วนต่างๆ เอ่อ อยู่ในสมองเราเป็นสามส่วนหลักๆเลย อ่า ทั้งสมองอยู่ในหัวเรานี่มันก็จะหนักประมาณสาม สามพาว ประมาณกิโลครึ่ง เออ มันก็จะเป็นแบบคือวุ้น คือเรา <laughs> คือข้อยนึกถึงสมองงัวเวลาคนเขาเจ้ากินจั่งซี้ มันก็ ก็บ่ต่างกันดอกเนาะ เพราะว่าเขาก็เป็นสัตว์อีกประเภทหนึ่ง หลักๆมันก็จะมีอยู่สามส่วนเนาะ คันหากว่าเว้าไปแล้ว อ่า อี อีหลีนะมันก็จะมีหลายกว่านี้ ผู้ใดสนใจก็ไปหาเบิ่ง เอ่อ เบิ่ง เอ่อ brain anatomy เอ่อ ว่าสมองมันมีอิหยังแหน่ แต่ว่าข้อยจะบอกว่าคันคนทั่วไปก็จะก็จะรู้ว่ามันจะมีสมองใหญ่ สมองน้อย แล้วก็ก้านสมอง สมองใหญ่นี่มันก็จะเป็นอันที่มันอยู่หน้าผากเราน่ะพี่น้อง คันเวลาเราจับเบิ่งบ่ อันนี้เขาเจ้าจะเอิ้นว่า cerebrum ส่วนนี้แหละจะเป็นส่วนที่มันควบคุมความจำ ความคิด การแก้ปัญหา แล้วก็ความรู้สึกต่างๆ อ่า สังเกตเอาเวลาเราเครียด เรามีอารมณ์แบบรุนแรงขึ้นมานี่ หน้ายู่ขึ้นมาคือแมว หรือว่าแบบหน้าบูดขึ้นมาจั่งซี้ มันจะรู้สึกร้อนๆอยู่ตรงหน้าผากเรา ข้างในหลังหน้าผากเราไปนั่นล่ะ อันนั้นมันจะเป็นสมองส่วนใหญ่ก็จะเอิ้นว่า cerebrum แล้วสมองส่วนน้อยก็จะตรงอยู่ตรงกกคอ ไอ้ข้างเทิงกกคอขึ้นมาก็จะเอิ้นว่า เอ่อ cerebellum อันนี้ก็จะเป็นน้อง มันจะเป็นส่วนที่เฮ็ดเรื่องสมดุล เรื่อง balance เรื่องการประสานงาน coordination ถ้าหากว่าเรารู้สึกเสียศูนย์ขึ้นมาสิวินหัวขึ้นมาก็แสดงว่าแบบลุกอยู่ซื่อๆคือผู้เฒ่านั่งไหว้พระอยู่ ลุกขึ้นมาปุ๊บ เอ้า เซแล้ว เราก็รู้สึกว่ามันเสียดุลไปจักหน่อย เสียศูนย์บอกง่ายๆ แขนขาบ่ประสานงานกัน แสดงว่าสมองส่วนน้อยหรือว่าตรงที่ก็จะเอิ้นว่า cerebellum มันผิดปกติ เออ มันอาจจะบ่เสียดุล เอ่อ เอ่อ มัน มันบ่เสถียรจักหน่อย แล้วอันส่วนที่สามก็คือก้านสมอง ก้านสมองภาษาอังกฤษก็จะเอิ้นว่า brain stem ส่วนนี้มันก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างสมองกับกระดูกกับไอ้ ไอ้ไขสันหลัง อ่า ก็คือแบบ คือ คือเป็นเส้นลวดอ่ะ คือสายไฟว่ายไปว่า เออ ตรงใดมันต้องเฮ็ดงาน เฮ็ดเวียกจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดให้ร่างกายเรา เอ่อ เฮ็ดงานได้ปกติ มันก็จะช่วยในเรื่อง เอ่อ ควบคุมการหายใจ เอ่อ การเต้นของหัวใจ การย่อยอาหาร ความดันโลหิต ปกติเด้อพี่น้องคันเว้าถึงเรื่อง Alzheimer นี่เนาะ มันก็คือว่าเซลล์สมองมันหดโตไป เอ่อ ตามเวลานั่นล่ะ เอ่อ มันก็ใช้เวลาโดนกว่ามันจะเห็น คันเวลาเขาเจ้าไอ้กวดเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจั่งใด เขาเจ้าก็จะเบิ่งว่า เอ่อ คัน คัน คันหมอ คันเราไปหาหมอ <laughs> แล้วทีนี้หมอบอกว่ามีโปรตีนอยู่ในสมองเจ้าหลายเด้อ คันได้ยินคำว่าโปรตีนในสมอง คือโปรตีนใน ในเยี่ยวจั่งซี้บ่ดีเด้อ <laughs> โปรตีนมื้อนี้เป็นสิ่งที่บ่ดี <laughs> เพราะว่าอิหยังรู้บ่ เอ่อ มันก็เขาเจ้าบอกว่ามันบ่ดี ข้อยก็บ่ได้เป็น เป็นหมอเนาะ ข้อยก็เป็น เอ่อ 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 เป็นด็อกเตอร์อยู่ แต่ว่าบ่แม่น Doctor of Medicine บ่ได้เป็นหมอ บ่ได้จบทางหมอ ข้อยเป็น เอ่อ Doctor of Philosophy ทางด้านปรัชญา ทางด้านภาษา เออ มันก็คนละแนว แต่ว่าผู้ใดอยากสนใจก็ไปหาเบิ่งเอาว่ามันเอิ้นว่าจั่งใด ข้อยก็แปลตามที่หมอเพิ่นบอกข้อยนั่นล่ะ ก็คือพอเฮาเฮ็ดเวียกอันจั่งซี้มาหลายปีจักหน่อยเนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮารู้ไว้ว่า โอ้ คันได้ยินคำว่ามีโปรตีนอยู่ใน เอ่อ สมอง หรือว่าอยู่ในเลือด หรือว่าอยู่ในเยี่ยวจั่งซี้ เฮาก็รู้แล้วว่า โอ๊ย คันโปรตีนหลายนี่มันบ่ดีเด้อ มันมีผลว่าจั่งซี้ แทนที่ได้ยินคำว่าโปรตีนเนาะ อันคือคนเขาเจ้ากินโปรตีนหลายๆอยากลดน้ำหนักมันก็จะดี แต่ว่าคันโปรตีนอยู่ใน เอ่อ เซลล์ เอ่อ อวัยวะบางส่วนของใน ในร่างกายเฮามันก็จะถือว่าบ่ดี เพราะว่ามันเป็นการรบกวนการเฮ็ดงานของสมองของเซลล์ต่างๆ อันนั้นล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ไปหาเบิ่งเอาเด้อ เพราะว่าข้อยก็เว้ารวมๆให้ฟังซื่อๆนั่นล่ะ เอาต่อเรื่อง Alzheimer เด้อพี่น้อง คันเวลาผู้ใดเป็น Alzheimer เนาะ ก็จะ ก็จะ จะมีไทม์ไลน์เด้ บอกว่า เอ๊ะ มันเป็น เอ่อ ตอนใด มันก็จะมีแต่ละ stage เนาะ แต่ละ เอ่อ เอ่อ เอิ้นว่า stage stages of Alzheimer's disease อ่า เริ่มแรก ระยะแรก ระยะกลาง แล้วก็ตอนเป็นเลย สามระยะ ระยะแรกนี่ ก็จะบอกว่า อ่า ก่อนมันจะเกิดอาการที่เราเห็นเด้ มันอาจจะมีตั้งแต่ซาวปีแล้ว หรือหลายกว่านั้น อาการที่เห็นอาจจะเป็นว่า เอ๊ะ หลงๆลืมๆ หรือว่าแบบมีปัญหาเรื่องเรื่องเรียน เรื่องเรียนจั่งซี้ สมองบ่ค่อยจำปานใด หรือเวลาคิดก็จะแบบมันบ่เป็น เป็นชิ้นเป็นอัน แล้วเวลาวางแผนอิหยังมันก็จะเห็นความแตกต่าง อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณซาวปีหรือว่าหลายกว่าซาวปี ก็บ่รู้เนาะว่ามันจะเป็นบ่เป็น แล้วพอระยะขั้นที่สองมานี่ก็สังเกตเห็นได้ภายในระยะเวลาสองถึงสิบปี ตามที่ เอ่อ เขาเจ้า เอ่อ แนะนำมาเด้อทางพวกทีมหมอจั่งซี้ เขาเจ้าก็บอกว่าตรงสมองของคนไข้ก็มันจะเริ่มมีคราบโปรตีนอยู่ในสมองแล้วว่าจั่งซี้ สมองมันจะเริ่มเห็นเซลล์ของเขาเจ้าเฮ็ดสแกนเนาะ เบิ่งสมอง แล้วมันก็จะเห็นว่า เออ มันเริ่มสึกหรอว่าจั่งซี้ มันบ่คือสมองคนธรรมดาแล้ว เอ่อ แล้วก็เวลาคิดอิหยังซี้ มันก็จะมีผลกระทบต่อชีวิตก็เฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับคนทั่วไป แล้วอาจจะเฮ็ดให้คนที่มีอาการเริ่มสับสนแล้วหลงๆลืมๆ พฤติกรรมก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว การใช้ภาษาหรือการเว้า การพูดการจามันก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็เริ่ม จื่ออิหยังก็บ่ค่อยจะได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นอาการแบบระยะกลาง แต่ว่าระยะที่เห็นชัดที่สุดก็จะเอิ้นว่าระยะที่สามเนาะ ก็จะเห็นประมาณ หนึ่งถึงห้า ปี ที่ที่หมอก็จะวินิจฉัยว่าเออเจ้าเป็น Alzheimer แล้ว ตรงนี้ก็จะเฮ็ดสแกนสมองก็จะเห็นว่าตรงเนื้อเยื่อเซลล์สมองเนี่ยมันฝ่อมันมันบ่คือเก่าแล้ว เออคันเบิ่งเบิ่งรูปไปเบิ่งเบิ่งไอ้สมองของคนปกติกับคนที่เป็น Alzheimer แล้วการสื่อสารนี่ก็จะเริ่มบ่รู้เรื่องแล้ว แล้วก็ซอยตัวเองบ่ได้เด้พี่น้อง ลองสังเกตเบิ่งกันเฮามีพวกผู้ถงผู้เฒ่าอยู่เรือนเฮาแล้วเพิ่นเป็น Alzheimer หลงๆลืมๆเพราะว่าสมองเซลล์สมองเพิ่นเสื่อม เออ มันฝ่อไปแล้ว มันบ่คือเก่าเอ่อก็เจ้าก็เอ่อเดี๋ยวบางคนก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแล้วก็ลืมแล้วก็จำบ่ได้จื่อบ่ได้จักอิหยังเป็นอิหยังเด้อพี่น้องคันธรรมดานี่เนาะเฮามีจั่งซี้คันเฮารู้ไว้ว่าเฮาจะเป็น Alzheimer เฮาก็สามารถที่จะวางแผนชีวิตเฮาได้ว่าเฮาจะต้องเฮ็ดจั่งใดในอนาคตช่วงที่เฮายังพอมีเอ่อความคิดได้เนาะยังคิดเองได้เฮาก็อาจจะต้องเฮ็ดพินัยกรรม <laughs> เรื่องการเงินการเงินเอ่อเรื่องบ้านเรื่องเรือนอิหยังให้มันเรียบร้อยบ่แม่นว่ามาท่าเอ่อบ้านเฮาเขาเจ้าก็จะหมายถึงอยู่เมืองไทยเนาะเขาเจ้าก็จะบอกคุยจั่งซี้ข้อยก็บ่รู้คือกันข้อยเคยคุยกับแม่ข้อยอยู่เดะว่าเอ่อให้วางแผนชีวิตตอนเฒ่าเด้อบ่แม่นว่าข้อยไปสาปไปแช่งเจ้าแต่ว่าให้รู้ว่าคันเกิดเจ้าจอระลีขึ้นมาหรือว่ามีปัญหาจั่งซี้ขึ้นมานี่มันจะได้บ่ยุ่งยากลูกๆหลานๆเออเพราะว่าอยู่นี่มันก็เป็นสิ่งที่พวกข้อยเฮ็ดกันอยู่แล้ว เป็นความรับผิดชอบแบบหนึ่งก็คือเขียนพินัยกงพินัยกรรม พวกจัดสรรพวก estate พวกทรัพย์สมบัติเฮาเนาะบอกว่าคันอ่ามันเกิดอิหยังขึ้นมาจั่งซั้นจั่งซี้เออผู้นี้เป็นผู้ดูลงดูแลไป มันบ่แม่นเป็นการสาปแช่งตัวเอง แต่ว่าเป็นการวางแผนชีวิตเฉยๆนั่นล่ะ แล้วก็เฮาการวินิจฉัยโรคเอ่อหรือว่าพยาธิ Alzheimer นี่เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดธรรมดาเด้อพี่น้อง อันนี้ข้อยเห็นอยู่เวลาข้อยแปลภาษาอ่ามันก็จะมีหลาย โดยเฉพาะพวกผู้เฒ่าอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ไปนี่ข้อยเห็นดูๆเด้หนึ่งที่ข้อยข้อยเห็นดูก็คือเขาเจ้าจะเฮ็ด cognitive test หรือว่าการทดสอบทางปัญญาของผู้เฒ่า ก็จะตรวจสอบเบิ่งว่าเอ่อความทรงจำการใช้ภาษาการแก้ปัญหาแล้วก็ทักษะอื่นๆของคนไข้อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เนาะเพิ่นยังเป็นบ่อ่าอย่างไอ้ memory test ที่ข้อยเห็นดูๆเนาะก็คือเอาอ่าข้อยจะเว้านะอ่าสมมุติว่าพยาบาลหรือว่านักบำบัดเพิ่นหรือว่าหมอเพิ่นก็จะบอกว่าอ่าข้อยจะเว้าอันของห้าอย่างเด้อให้เจ้าจื่อเอาจำเอาว่ามีอิหยังแหน่อย่างเช่นปากกาสมุดคอมพิวเตอร์หูฟังแก้วน้ำเอาที่นี่ให้ไอ้ฟังแล้วที่นี่ให้เจ้าเว้ากลับคืนมาห้าอย่างที่ข้อยเว้าไปมันคืออิหยังคันจื่อได้ห้าอย่างคันคนที่ก็จะแบบแบบสมองยังดีอยู่ผู้เฒ่าก็เจ้าก็จะเว้าได้คืนหาห้าอย่างตามที่เอ่อหมอเพิ่นบอก แต่ถ้าหากว่าจื่อบ่ได้เพิ่นอาจจะได้ได้ได้แค่อันสองอัน แล้วทีนี้ก็จะก็จะถามอ่ คำถามที่แบบเป็น distractors นะเวลาเฮ็ดวิจัยอันทดสอบความทรงจำของคนก็มันก็เป็นจังซั่นล่ะถามมันจังซั่นจังซี่เจ้ากินข้าวกับหยังคันเวลาอากาศร้อนเฮาจะใส่เสื้อผ้าจั่งใดเวลาอากาศหนาวเฮาจะใส่เสื้อผ้าจั่งใดถามไปถามมาอันนี้ก็จะเอิ้นว่า distraction เป็น distractor ซื่อๆคำถามที่เบี่ยงเบนบ่ให้กลับมาคิดว่าอันห้าอย่างที่ก็จะเอาให้เฮาเว้าซ้ำเว้าคืนน่ะมันคืออิหยังแล้วพอที่นี่ก็เจ้าก็จะมาถามเฮาอีกว่าเอาที่นี่เด้อเจ้าจำได้บ่ห้าอย่างที่ข่อยบอกให้เจ้าจำไว้อันแรกนะอ่าอ่าก่อนก่อนเฮาจะเริ่มเฮ็ดทดสอบนี่มันคืออิหยังคันจื่อได้ก็บอกมาบางคนก็จื่อได้บางคนก็จื่อบ่ได้เด้อพี่น้องก็จะจะเป็นการแบบทดสอบอ่าทางปัญญาเนาะเบิ่งเบิ่งว่าความจำผู้เฒ่าเป็นจั่งใดอันนี้แหละที่ข่อยเห็นดูๆอ่าเวลาข่อยแปลนะอ่าแล้วก็อ่าเวลาอันอันคันเขาเจ้าบ่เฮ็ดอันนี้เขาเจ้าก็จะเบิ่งเอ่อกวดร่างกายนะก็จะเบิ่งว่าไทรอยด์ของผู้เฒ่าเพิ่นเป็นจั่งใดเอ่อแล้วก็เบิ่งว่าเพิ่นขาดเอ่อวิตามิน บี สิบสอง หรือว่าเป็นสโตรกเป็นเอ่อหลอดเลือดอยู่สมองบ่อันนี้ก็จะเบิ่งเด้ออ่าแล้วว่าคันมีปัญหาอีหลีก็เจ้าก็จะเฮ็ดเอ่อสแกนเฮ็ด เอ็ม อาร์ ไอ เฮ็ด ซี ที สแกนหรือว่าเอ่อ เพท สแกนเบิ่งว่าสมองมันเฮ็ดงานเป็นจั่งใดเพราะว่าการสแกนเบิ่งมันก็จะเห็นได้ชัดเนาะว่าสมองเพิ่นเป็นจั่งใดหรือว่าก็สั่งไปเฮ็ด lab test หรือว่าไปแทกเลือดไปเจาะเลือดแล้วก็ไปเอ่อเบิ่งว่าโปรตีนอยู่ในเอ่อเอ่อไขสันหลังนี่มันมันมันมีปริมาณเท่าใดอีไอ้โปรตีนนี่แหละที่เฮาได้ยินดูๆคันมันมีปริมาณหลายก็แสดงว่าเอ่อเราอาจจะเป็น Alzheimer ก็ได้แล้วอันนึงก็เจ้าก็จะถามสัมภาษณ์ญาติพี่น้องนะคนดูแลว่าเออพฤติกรรมเอ่อการเว้าอ่าการสื่อสารความสามารถอ่าเฮ็ดชีวิตในประจำวันของผู้เฒ่าผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเป็นจั่งใดอันนี้ก็จะเป็นการวินิจฉัยโรคหรือว่าพยาธิ Alzheimer เด้อพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องพอดีข่อยเอ่อได้เฮ็ด training เกี่ยวกับ Alzheimer ข่อยก็เลยคิดฮอดผู้เฒ่าบ้านเฮาหรือว่าคิดฮอดปู่ย่าตายายของพวกเฮาอยู่เมืองไทยนั่นล่ะว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเพิ่นเป็น Alzheimer ขึ้นมานี่มันจะเป็นจั่งใดอันนี้ก็จะเป็นอ่าเรื่องที่เฮาควรจะคุยกับคนในครอบครัวของเฮาเด้อพี่น้องนั่นล่ะเอ้าก็บ่มีหยังดอกก็เอามาเว้าให้ฟังซื่อๆเพื่อเอ่อเฮากลับไปหาปู่ย่าตายายหาพ่อแม่พี่น้องเฮาวันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้เนาะก็คุยๆกันไว้เพราะว่าเฮาก็จะได้สังเกตพฤติกรรมเบิ่งความคิดของเพิ่นว่าเป็นจั่งใดกันจั่งใดก็คุยกันในพี่ในครอบในครัวในพี่น้องของเฮานี่แหละว่าคันเกิดอิหยังเกิดขึ้นมาเฮาก็จะได้เอ่อดูแลรักษาแล้วก็เตรียมตัวได้อ่าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้เด้อพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสบายดี